8. กัสกะวัตถุ เรื่องชาวนา พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ชาวนาคนหนึ่งดังนี้ 67 บุคคลทำกรรมใดแล้วย่อมเดือดร้อนใจในภายหลัง ร้องไห้น้ำตานองหน้าเสวยผลกรรมอยู่ กรรมนั้นชื่อว่าเป็นกรรมไม่ดี 9. สุมนะมาลาการวัตถุ เรื่องช่างดอกไม้ชื่อสุมนะ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ 68 บุคคลทำกรรมใดแล้วย่อมไม่เดือดร้อนใจในภายหลัง อิ่มเอิบดีใจ เสวยผลกรรมอยู่กรรมนั้นชื่อว่าเป็นกรรมดี 10. อุปละวรรณาเถรีวัตถุ เรื่องพระอุบลวรรณาเถรี พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ 69 ตลอดเวลาที่บาปยังไม่ให้ผล คนพาลย่อมสำคัญบาปดุจน้ำผึ้ง แต่เมื่อใดบาปให้ผล เมื่อนั้นคนพาลย่อมประสบทุกข์ 11. ชัมพุกาชีวกะวัตถุ เรื่องอาชีวกกับชัมพุกะ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่มหาชนชาวแคว้นอังคะและมคธดังนี้ 70 คนพาลได้ใช้ปลายหญ้าคาจิ้มอาหารกินทุกๆเดือน เขาก็ไม่ได้รับผลแห่งการปฏิบัติเช่นนั้น เท่าเสี้ยวที่16ของผู้มีธรรมอันนับได้แล้ว 12. เอหิเปตวัตถุ เรื่องเปรตผู้มีรูปร่างเหมือนงู พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ 71 บาปกรรมที่บุคคลทำแล้วยังไม่ให้ผลทันที เหมือนน้ำนมที่รีดในวันนี้ บาปกรรมนั้นจะค่อยๆเผาผลาญคนพาลเหมือนไฟที่ถูกเถ้ากลบไว้ฉะนั้น 13. ทิฏฐิกูตเปตวัตถุ เรื่องเปรตถูกค้อนต่อยศีรษะ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ 72 ความรู้เกิดแก่คนพาลเพียงเพื่อทำลายถ่ายเดียว ความรู้ของคนพาลนั้นกำจัดคุณความดี ทำปัญญาของเขาให้ตกต่ำ 14. สุธรรมเถระวัตถุ เรื่องพระสุธรรมเถระ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุธรรมเถระดังนี้ 73 ภิกษุพาลปรารถนาการยกย่องที่ตนไม่มี ปรารถนาให้ภิกษุทั้งหลายตามแวดล้อมตน ปรารถนาความเป็นใหญ่ในอาวาส และปรารถนาเครื่องบูชาจากชาวบ้านทั้งหลาย 74 ภิกษุพาลเกิดความดำริว่า ขอให้คฤหัสถ์และบรรพชิตทั้งสองฝ่าย จงเข้าใจว่าเราผู้เดียวทำกิจนี้ เราผู้เดียวพึงมีอำนาจในการงาน ไม่ว่ากิจการใหญ่หรือเล็ก ความริษยาและความถือตัว จึงเกิดพอกพูนขึ้น 15 นววาสีติสสเถระวัตถุ เรื่อง พระนวาสีติสสเถระ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ 75 ข้อปฏิบัติที่เป็นเหตุให้ได้ลาภเป็นอย่างหนึ่ง ข้อปฏิบัติที่ให้ถึงนิพพานเป็นอีกอย่างหนึ่ง ภิกษุผู้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้ารู้ชัดข้อปฏิบัติทั้งสองนี้แล้วไม่พึงยินดีสักการะ แต่พึงเพิ่มพูนวิเวกให้ต่อเนื่อง พลวรรคที่5จบ 6. บัณฑิตวรรค หมวดว่าด้วยบัณฑิต 1. ราธเถระวัตถุ เรื่องพระราธเถระ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ 76 บุคคลพึงเห็นผู้มีปัญญามักชี้โทษ มักพูดปรามไว้ เหมือนผู้ชี้บอกขุมทรัพย์ และพึงคบผู้ที่เป็นบัณฑิตเช่นนั้น เพราะเมื่อคบคนเช่นนั้นย่อมมีแต่ความเจริญไม่มีความเสื่อมเลย 2. อัสสชิปุนัพพสุกวัตถุ เรื่องพระอัสสชิและพระปุนัพพสุกะ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ 77 ผู้ใดพึงกล่าวสอน พร่ำสอน และห้ามจากความชั่ว ผู้นั้นย่อมเป็นที่รักของสัตบุรุษทั้งหลาย แต่ไม่เป็นที่รักของอสัตบุรุษทั้งหลาย